อยากได้นะ อันนี้ก็อยากได้ละคีแดมเหรอเฮ้ยไม่ใช่ Energy โอ้โหสวยแล้วพี่จ๋า
ใช้อันนี้ได้ Discord
แน่นอนเพราะน้องเป็น support ใช่ไหมล่ะ สลับกันแล้วกัน ปืนก่อน ต่อไปดาบแล้วก็กลับมาปืนไม่อีกห้าคนละห้าคนละสิบห้า
อืม Basic Homogenizer
ถ้ามาก็คือมาเหรอวะไอ ถ้ามันจะมามันก็คือมา มันไม่มีความซับซ้อนอะไรหนึ่ง
ถ้ามันจะมา มันก็ไม่อยู่แล้ว
สอง
เนี่ยแหละ
สาม
วึมแอนิเมชั่น นี่มายาหลอนหลอน หลอน
สี่
เฮ้ย
เวลากด skip แม่งเป็นสีทองอะไม่ชอบเลยวะ ห้า
ประกายทองประกายทอง นี่หุย หุย มายาหลอน
แต่ปืนเราไม่ได้ใช้ไงถ้าดาบเรามาใช้กับชีสาได้
เออ ใช้กับรูบ้าได้ด้วย <laughs> มายาหลอน เอ้ย หลุดเลท
หลุดอะไรละวุฒ เรเดียคริฟเฟอร์
เย่
จีสากูมีของใช้แล้วจีสากูไม่ต้องไปขโมยเจ้าเมืองมาใช้แล้ว
เย้เท่ ดาบกาเลน
ให้ความสำคัญกับ
เออวะเนี่ย
อาจารย์ก่อนแล้วกันนะครับลูโน่ไว้ที่หลังนะน้องอยากได้จริงอยากได้จริง โคตรโหดอ่ะ อันนี้กูมีเท่าไหร่นะ
ตัวแม่งแบบไอ้ที่แรงชิบหายเลย
มีอยู่สามนะ หลุดเลทได้ด้วย
ไม่หลุด ยังไงก็ไม่หลุด เชื่อกู
แบบ ไม่หลุด
แปดสิบไม่หลุด หลุดได้ดูโน่อะ
ไม่เอาไม่หลุดกูต้องไปเอเมสต่อนะ
เนี่ย กดตู้เนี้ย หลุดได้ออกัสตา เนี่ย เริ่มแล้ว นี่คือมาเลย นี่คือแบบ คลื่นเจิดจรัส มาเลย เจมมึงต้อง มึงต้องใช้สูตรอันนี้
ดูอะไรเพื่อนโอ้ยเจ๋งไปแล้ว
จง
ฮะ
สูตรนี้ สูตรนี้ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดีมาต่อไป
มึงไปเลย มึงไปเลยมึงไปเลยมึงกลับโรงเรียนไปเลย
กู กูว่าไม่ใช่เพลงนี้ อันมีอีกอันหนึ่ง
เท่าไหร่แล้วนะสี่สิบใช่ไหม
ไม่ได้นับด้วย สูตรต่อไป สูตรนี้ อ่า ปัญญาวุฒิ กาเรเต เต ทินโนวาเต โหยเหี้ยแม่งเอ้ยสวดไม่จบ
โอ้ย
กูไม่มีละ
เข้าเหนือแล้วนะเนี่ยจะหมดแล้วนะเนี่ยจะหมดแล้วนะ
สอนสิบ ไอ้หมดหรอโหเนี่ยแปดสิบโลไม่หลุด อย่างเงี้ยเอาพอ
โอ้โหเฮ
มา นั่นี
ย
นั่นไง ถ้าอย่างเงี้ยคือครูมาแน่นอนเพราะว่า ครูอ่ะอาจจะกำลังอยู่ไกลไงเนี่ยเห็นปะอยู่ดูจาก background เนี่ยอยู่นอกโลกเลยครูน่าจะอยู่บนดวงจันทร์ ซื้อบ้านเอาไว้ให้เธอแล้วตอนนี้อยู่บนดวงจันทร์เนี่ยอะไรประมาณเนี้ย
ตรง ไม่มีกำลังใจเล่นแล้ววะลบทิ้งแล้ว จิกดู
นึกถึงหน้า นึกถึงหน้าไว้
เอ้ยขอร้อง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 พีทพีทพีทขอร้องขอร้องขอร้อง
มาแล้ว นั่นไงเจมส์ ห้ามหงอห้ามหงอ
โลกุโลกุโลกุโล
เราเราอย่าไปหงอ
กุโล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 
อย่าแบบ
ว่าแล้วว่าแล้วขอร้องไม่เอานะไม่
คืออย่าไปคิดลบ
ไม่ไม่
แล้วเป็นคนคิดบวกตลอดเวลา positive thinking
ไม่เอา ไม่
critical thinking อ่ะ มายาหลอน
ไม่เอา ขอร้องขอร้องขอร้อง
นั่นแหละมา
มันเข้าเนื้อเยอะมากแล้วมันมันเจ็บมากแล้ว
มา
ขอร้อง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 
เยอะอะไรมึงโอ้โห ได้เยอะกว่ากูอีกนี่เฮีย โอ้โหเพชรเหลือตั้งเยอะจาน
<laughs>
ฟีบี้ย้อมผมเหรอ
ไม่ใช่ ปุ้มโผล่มาอีกตัว
ดาบรัติการ
ว้าวว้าว
เย็ดโคสโมดิก
เท่าไหร่ เท่าไหร่วะหกสิบเหรอ หกสิบเจ็ดสิบ
รอไป
แถวๆนั้นนะ
โอ้ยเฮีย
ไอ้ไม่
เกินไป
มันถึงจะเหลือหมื่นก็เถอะถ้ากดเนี่ยแล้วมันก็มันก็ไอ้นี่ไง มันก็หายไปหมดไง
กลัวอะไรอ่ะ
กูไม่ได้
คือคอลเลกชันอ่ะอยากได้ก็อยากได้เราต้องทำตามใจตัวเอง
กูไม่ได้
วัฏจักร ดวงเดือนข้ามกาลเวลานี่ชื่อตู้ก็เพราะแล้วถ้าสมมุติมึงได้เล่นนะแม่งต่อยโคตรแรงอ่ะต่อยโดยใช้ตีนอ่ะ
กูรู้กูรู้กูเข้าใจแต่
เตะตีน
เอเมดมันก็จะมาไง
เห็นไหม สิบแปดวันหมื่นแปดเพชรนี่
หมื่นแปดเพชรอะไร
หมื่นแปดพันเพชร
ที่ไหนมึงไปเอามาจากไหน
เติมดิ ถ้าสมมุติว่าแบบแบบใครแบบ อยากจะแบบแนะนำร้านเติมว่าแบบบอกมาได้เลยเพราะว่า พร้อม ช่องเนี้ยพร้อมร้านเติมอะอะไรพวกเนี้ยคือแบบ หมื่นแปดเพชรเออหมื่นแปดพันอะก็คือได้ทุกวันนะเติมมาพันเพชร สัญญาว่าจะเติมเลยถ้าสมมติว่าจ้างอะไรจริงๆอะ
อ่าหย่อนเหยื่อหย่อนเหยื่อนิดนึงก็ครับ เออถ้ามาก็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 ดีนะคุโระ
เฮ้ยมามา
อืม มาเหี้ยอะไรแล้ว
อันนี้คือ ยังถูกลืมอยู่ไงจำเนื้อเรื่องได้ปะล่ะเนี่ยยังถูกลืมอยู่ก็เลยแบบ
อืม
เอ้ยเรียกชื่อกูปะวะไอ้ห่า ไม่ใช่ละอะไรเงี้ย
ผมไม่เคยลืมคนดีของผม ผมแค่ไม่มีเพจเปิด
นี่ ต้องนึกก่อนว่าแบบเราเคยทำอะไรมาร่วมกันบ้าง
เรา เรายิงธนู
อีเหี้ยอะไร
มึงลืมอ่ะดิ
มาอ๋อกูลืมได้ไง
นี่ไง
เออกูลืมกูลืมโทษที
ลืม ลืมแม่งให้หมดเลยเฮียลืมไปเลยว่ากูกดไปแล้ว
จำไม่ได้
ลืมลืมไปหมดว่ากูมีเพจ
ยังมีเพจเออบ้างชอบคนบ้าชอบคนบ้าเอ้ยไอ้เจมส์โอ้ยชอบบ้า สี่สิบไม่ออกมึงอย่ากดมึงหยุดนะสี่สิบไม่ออกมึงอย่ากดเนี่ย เฮ้ยแต่มันมาแต่มันมาไอ้เจมส์ ถ้าไม่หลุดตู้หน้าการันตี บอกแค่นี้แหละเพราะว่าแพทใหญ่ไง ก็ต้องแจกเยอะกันหน่อยนะ
ใช่ปะล่ะ ในเมื่อมันจะแจกเยอะเราก็
เออถ้าสมมุติอะเรารอรีรันเราเสียใจภายหลังแล้วเว้ยมันต้องมาดิมาไอ้เจมส์ไอ้เจมส์มึงไม่มาเว้ยเหี้ยมึงมาดิวะ มึงมาดิวะ กูว่าหกสิบอะคือมันพิซอฟพิตตี้แล้วซอฟพิตตี้ยังไงก็มา
อืม ผมซี่
คืออันเนี้ยมันคือแบบ มันไม่มีใครออกก่อนหกสิบหรอกไอ้เหี้ยมันต้องเป็นคนดวงดีเท่านั้นอะ
อืม
ใช่ปะล่ะ ฉะนั้นยังไง
กูไม่มองจอด้วย กูไม่มอง กูไม่มองกูหลับตา
อุ้ย แปด มันแลกได้นะ ปล้นแม่งหมดร้านเลย เก็บไว้ไหม อ้าว กูมากูว่ามาหกสิบเอ็ดเนี่ย อายุหกสิบเอ็ดปีบริบูรณ์ ยังไม่ใช่ อันนี้นะเดี๋ยวกูจะบอกให้ถ้ามึงลืมตามาบอกเลยมึงได้แม่ได้ใครเนี่ยเฮียทัดลมเหมือนกันเด้อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เจมส์ ไอ้เจมส์โอ้ย
กูด้านชาละ
หืม
กูด้านชาละ
ไปกินขี้ไปกินขี้ตูม โอ้ยเฮีย นี่ไงเพราะว่าน้องเนี่ยแบบ โหจำไม่ได้จริงๆนี่หว่ายิงธนูอะไร มั่วแล้ว อะไรเงี้ย
ปู
ฮะมึงมีเจ็ดร้อยกว่าอันเลยเหรอเจ๊ ทำไมมึงเยอะจังวะเฮีย
นี่คือแผนทำให้มึงงงยังไงล่ะที่จริงแล้วนะฉันยังไม่ตายแต่กูก็อยากเก็บไว้ใช้นะ
เออ เก็บไปทำอะไรวะแลกดาวเหรอ
ฮ่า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 ไม่ไม่เก็บไว้เอเมดไง
อ๋อ เท่าไหร่นะ เออสักสิบ
หกสิบ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบเนี่ยตัวนี้แหละกดเลย
<laughs> เกือบแล้วกูเกือบกดแล้ว
ทีหนึ่ง <laughs> โอ้ยมาแหมแหม ไม่แต่แกป่าจะเยอปฏิเท กึบ กึบ เกย คำก่ายนะมันแกงก่อน
เฮ้ยไอโม
มาชัวร์ มาชัวร์ฮะโห
ขอร้องขอร้องขอร้อง
บอกแล้วหกสิบ
ขอร้อง
เห็นตีนกันเลยอ่ะนั่นไง มันมาเกมโห แถมมึงยังมีอีกแปด แปดสิบโลไอ้สัสกูกูมีหมดอ่ะ
<laughs> มีหมดมีหมดคืออะไรวะ
ว้าวมีหมดก็คือเพชรหมดอ่ะ นี่ไง
<laughs>
โอ้ นี่คือคำว่าดวงไม่ดีแต่มีตังค์เยอะ
ไม่ใช่ครับเก็บครับเก็บหอมรอมริบครับ
เอ้าก็กูกดหมดไง
เก็บหอมรอมริบครับ
ถ้ากูเก็บกูก็เปิดไม่ได้อ่ะ อืม
<laughs> โอ้ไม่ไม่ แล้วก็นี่นะครับคุณผู้ชม
เอาเรื่องเล่านะครับ
ผมเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว
อัพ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 
เสร็จแล้ว เอ
เอ๊
อืมอันไหนนะ
อาวุธ
ไม่ใช่นี้
เทาชี
อยู่ไหนวะ
อันนี้แหละใช้อันนี้ไว้เพื่อน มาต่อ ตัวแม่งโคตรโหดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยขออนุญาตไปฟาร์มของให้ลูโน่สุดที่รักของผมก่อนนะครับคุณผู้ชม ลืมกดอัดนะครับ แต่อัพเต็มแล้วนะครับเก้าสิบแล้วครับ ต่อไปก็อัพ skill นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม หมดตู้เลยเหลืออยู่เก้าล้านนะ หายไปกี่ล้านเนี่ยโอ้โห สองตัวนะสองตัวนะเรียบร้อยเรียบร้อย เหลือเอ็กโคนะ อาวุธขออนุญาตนะพี่เหยาเจอกันเว้ยพี่ ขออนุญาตปั้นเอ็กโคต่อเลยละกันนะครับผม ปั้นเสร็จแล้วนะได้เท่านี้นะพอหมดคลังแล้วจริงๆนะดวงเกลือจริงๆก็เรียบร้อยนะสองร้อยหกสิบ อยู่ในทีมสองร้อยหกสิบตรงตามเงื่อนไขแล้วก็อัดนู่นนี่นั่นถ้าเป็นไปได้เดฟคีแดม ก็ว่ากันไป ได้แค่นี้จริงๆหมดเนื้อหมดตัวหมดคลังแล้ว ลูโน่ ก็ได้แค่นี้จริงๆ ก็ยังแก้ได้อีกเยอะนะ แต่หมดคลังแล้วก็รอฟาร์ม มาเรื่อยๆก็ค่อยเพิ่มไปแล้วกัน ตอนนี้ก็น่าจะเล่นได้แล้วแหละ ประมาณนี้ Energy อาจจะน้อยไปหน่อย แต่ไม่น่าเป็นปัญหาขนาดนั้น นี่โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ หรือรับชมแค่เสี้ยววินาทีตอนต้นก็แล้วแต่นั่นแหละ แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอให้ทุกคนโชคดีฮะ ขอให้ไม่เกลือนะครับ มอเน่ ลูโน่ ออกัสตา อาวุธต่างๆ ก็ขอให้ได้ ขอให้โดน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ